เล่นลูกกลิ้งนะครับบวกกับแพลงก์เราจะมาเล่นด้วยกันสัก 10 นาทีดีไหมครับ สวัสดีครับผมแมนตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง MANFIT อยู่นะครับก็วันนี้เป็นวันชิลๆนะครับเป็นวันหยุดนะครับก็อยากจะพาเพื่อนมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับด้วยเจ้าลูกกลิ้งตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็กับเปียกนะครับเปียกก็จะออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมหลังจากเมื่อวานนี้แมนก็เล่นหน้าท้องไปนะครับวันนี้ก็จะมาเก็บหน้าท้องอีกนิดหน่อยนะครับโดยการพาเพื่อนๆมาเล่นไปด้วยกันนะครับเล่นลูกกลิ้งนะครับบวกกับแพลงก์เราจะมาเล่นด้วยกันสัก 10 นาทีดีไหมครับเล่นลูกกลิ้งสัก 10 ครั้งนะครับแล้วก็แพลงก์30 วินาทีวนกันไปแบบนี้ให้ได้ 10 นาทีดีไหมครับเพื่อนๆเล่นกันจบคลิปไปเลยนะครับใครที่เหงาๆอยู่แล้วก็มาออกกำลังกายด้วยกันครับมาก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับเราก็มาวอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะครับก็จะวอร์มหัวไหล่ก่อนเลยช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพการ์ดอย่าตกนะครับไม่ใช่ว่าให้ใส่นวมออกจากบ้านนะอันนี้ไม่ใช่ <laughs> นะครับก็ให้ใส่หน้ากากนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับหรือใครล็อกดาวน์นะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับเควอร์มกล้ามเนื้อนะครับ cool down ไปก่อนเพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นหน้าท้องกันนะครับทั้งเล่นลูกกลิ้งนะครับแล้วก็แพลงก์เล่นลูกกลิ้ง10 ครั้งแพลงก์อีก 30 วินาทีใครที่ไม่สามารถทำได้ถึง 30 วินาทีไม่เป็นไรนะครับทำที่เท่าที่ตัวเองไหวนะครับผมถ้าเหนื่อยก็พักนะครับไม่ห้ามกันนะครับมีแรงแล้วก็มาออกกำลังกายต่อนะครับเราจะมาออกกำลังกายด้วยกัน 10 นาทีนะครับผมอย่าลืมวอร์มข้อมือนะครับ คอ ด้วย เปียกมาออกกำลังกายกันโอเคแล้วก็วอร์มสะบักนิดนึงนะครับในการทำท่านี้เลย แล้วก็วอร์มหน้าท้องนะครับใครที่ไม่รู้ว่าวอร์มหน้าท้องจะวอร์มท่าไหนจะวอร์มท่านี้เลยนะครับอันนี้เป็นการยืดหลังก่อนวอร์มหลังนะครับแล้วก็วอร์มหลังนะครับแล้วก็เราก็เลื่อนมาเป็นหน้าท้องในการนอนราบ แอนลำตัวขึ้นอย่างนี้นะครับค่อยๆทำนะครับทำเท่าที่ตัวเองไหวนะครับอย่าฝืนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเกิดการบาดเจ็บเอาซะก่อนนะครับนะเดี๋ยวเรามาจับเวลาเลย10 นาทีเริ่มนะครับโอเคสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของแมนก็ฝากเพื่อนกดติดตามให้แมนหน่อยนะครับกดกระดิ่งให้แมนหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนหน่อยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับลูกกลิ้ง 10 ที่แล้วก็แพลงก์อีก 30 วินาทีวนจนถึง 10 นาทียังตึงๆที่ท้องอยู่เลยเมื่อวานจัดท้องไปหนักมากก็ถือว่าเป็นวันเบาๆแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นลูกกลิ้งเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับอาจจะไปไม่ต้องเยอะนะครับงอแขนนิดนึงนะครับแขนไม่ตึงจนเกินไปนะครับ ดันไปข้างหน้านะครับแล้วก็ดันกลับมาข้างหลังการวางขาก็วางเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้แหละครับเพื่อนๆดันไป ดันกลับนะครับผม เทคนิค วิธีที่จะทำให้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องมากขึ้นนะครับก็ นะครับ โก่งตัวนะครับให้ลักษณะให้เหมือนกุ้งนะครับหรือเหมือนเต่า นะครับ บั้นเด้าอย่างที่เคยบอกไปทุกครั้งนะครับให้เราจะไม่แอนเอวอย่างนี้ให้เราบิดบั้นเด้าเข้ามาอย่างนี้นะครับพอเราบิดบั้นเด้าเข้ามาปุ๊บกล้ามท้องของเราจะเกร็งโดยอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็ล็อกสะโพกไว้แบบนี้ทำตัวเหมือนกุ้งนะครับไป แล้วก็กลับนะครับ มือใหม่นะครับ อาจจะไม่ต้องไปไกลก็ได้นะครับไปใกล้ๆแล้วก็กลับนะ แบบนี้เลยนะครับผมต่อไป เดี๋ยวเรามาแพลงก์กัน แพลงก์ก็ลักษณะเหมือนกับ มี2แบบนะครับใครจะแพลงก์แบบนี้ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่า full plank นะครับ แล้วก็ใครจะแพลงก์แบบวางศอกก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับหรือใครว่ามันไม่ท้าทายสำหรับคนที่ว่ามันง่ายไป ให้เราทำ2อย่างสลับกันอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะหนักขึ้นนะครับแพลงก์เนี่ยก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องอย่างดีเลย แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้อีกด้วยนะครับ ผมเอานิ่งๆดีกว่าเนาะมันจะโหดไป ประมาณ30วิหรือเท่าที่ตัวเองไหวเลยครับเพื่อนๆแล้วก็สลับมาลูกกลิ้งกันต่อ นะครับใคร ไปไกลได้ก็ไปไกลนะครับใครไปไกลไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปสั้นๆแบบนี้ก็ได้ นะครับหรือใครยืนได้นะครับใครสามารถยืนได้ก็ยืนเล่นได้เลย แต่วันนี้วันเบาๆแมนเอาแค่นี้พอนะครับ <laughs> เปียก เปียกมาเล่นด้วยกันไหม โอเค เพื่อนๆไม่ต้องทำตามผมเป๊ะๆก็ได้นะครับแค่รู้คอนเซปต์ว่าเล่นลูกกลิ้ง10 ทีนะครับแล้วก็ลงมาแพลงก์อีก30 วินาทีนับในใจนับออกเสียงก็ได้ นะครับผม วันนี้ก็จะเป็น วันเบาๆ เผาผลาญไขมันเบาๆ เล่นหน้าท้องเบาๆนะครับการแพลงก์นะครับผม หลังเราไม่แอนนะเพื่อนๆ ให้เราล็อกสะโพกนะครับเหมือนกัน เหมือนกับการ ลูกกลิ้งเลยนะครับให้เราล็อกสะโพกอาจจะทำให้ดู นะครับแบบนี้ เราจะไม่แอนหลังนะครับให้เรา ล็อกสะโพกนะครับเกร็งลำตัวค้างไว้เหมือนไม้กระดาน นะครับเพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้วนะมาจัดกันต่อครับอึ๊บ การเล่นลูกกลิ้งนะครับมันก็ได้กล้ามเนื้อหลายส่วนนะครับนอกจากท้องแล้ว นอกจากจะเป็นท้องแล้วนะครับก็จะมีได้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อหลังและปีก นะครับ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสให้โดนกล้ามเนื้อส่วนไหน นะครับเพื่อนๆ โอเคมาแพลงกันต่อ นะครับหรือสำหรับใครว่าการแพลงแบบนี้ นะครับมันง่ายไปแล้ว หรือการแพลงแบบ นี้ มันง่ายไปนะครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่มความยากได้อีกระดับหนึ่งโดยการ เป็น full plank แบบนี้แต่ว่าเราจะเหยียดแขนออกไปให้ไกลขึ้นนะครับ แบบนี้ยากมาก นะครับยิ่งไกลเท่าไหร่นะครับยิ่งยากเท่านั้น ลองดูก็ได้ครับเพื่อนๆเสียสั่นหมดแล้ว <laughs> เอาแบบธรรมดาดีกว่า <laughs> สำหรับผู้เล่นที่ท้าทายนะครับ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะครับขมิบก้นไว้ด้วย บิดบันเดาเข้ามา เกร็งหน้าท้องขมิบก้นนะครับหายใจเป็นปกติ ท่านี้ก็จะช่วยเสริมนะครับ หน้าท้องเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆนะครับ การเผาผลาญของเราจะ มีประสิทธิภาพมากๆเลย ใกล้แล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ใกล้จบแล้ว เล่นให้สุดไปเลยนะครับ นะครับได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้นับเหมือนกันนะครับเอาพอว่าท้องตึงๆแล้วก็ลงมาแพลงเลย <laughs> เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับเหนื่อยกันหรือยังเอ่ย ได้เหงื่อกันไหมเอ่ย แมนนี่ได้เหงื่อโซกๆแล้วนะครับ ท่าแพลงก์ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่แมนชอบมากๆเลยนะในการใช้ลดไขมัน เพราะว่า นอกจากจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วมันยังเป็นการเผาผลาญไขมันที่ดีมากๆเลย เป็นท่าที่แบบเราต้องค้างไว้นะครับ มันเลยทำให้เราแบบเบิร์นไขมันได้ดี เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพามาแบบเล่นหลายๆหลายๆท่ามากกว่านี้นะครับก็เปียกเดินผ่านกล้องโอ้โห สวัสดีคนดูยัง นะ สวัสดีครับสวัสดีครับนะ นั่นแหละใช่ทางนั้นแหละคนดูเห็นไหม คนดูทักทายเปียกหน่อยนะ โอ้ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ บางคนถามว่า กลิ้งไปแล้วนะครับเอากลับไม่ได้ทำยังไงนะครับ มี2อย่างที่แมนอยากจะแนะนำนะครับหนึ่งก็คือ พอเรากลิ้งไปแล้วนะครับเราเอากลับไม่ได้ให้เราใช้มือของเรา ดึงกลับเข้ามานะครับดึงกลับเข้ามาออกแรงแขนดึงกลับเข้ามาแล้วก็อย่างที่2คือสังเกตก้นผมนะ ตะกี้แมนบอกว่าให้ ล็อกบันเดาใช่ไหม พอเรากลิ้งไปนะครับให้เรา ใช้ เอวดึงกลับเข้ามานะครับ ให้เราใช้ตูดดันไปข้างหลัง กลับเข้ามานะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าบอกว่าดึงกลับมาไม่ได้นะครับอันนี้สำหรับมือใหม่นะครับพอเราฝึกไปสักพักกล้ามท้องเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ พอหน้าท้องเราแข็งแรงขึ้นแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงขึ้นเราไม่ต้องใช้แขนแล้วครับเราไม่ต้องใช้ก้นอีกแล้วพอเราดันไปนะครับ ให้เราใช้หน้าท้องในการดึงกลับมาพอเราใช้หน้าท้องในการดึงกลับมา สังเกตหลังผมมันจะเหมือนกุ้งนะครับให้เราทำลักษณะเหมือนกุ้ง จะโดนหน้าท้องมากๆเลย นะครับ ประมาณนี้สำหรับแบบ มือใหม่นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ10 นาทีออกกำลังกายเบาๆนะครับในช่วงวันหยุดก็เดี๋ยวเราจะมา cool down กันเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปก็เพื่อที่จะลดการบาดเจ็บนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับเราก็ warm ปิดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆ warm หัวไหล่ warm นู่นนี่นั่นนะครับหรือจะ warm ตามผมก็ได้นะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับ บอกว่า เล่นแล้วนะครับ ไปเจ็บส่วนอื่นนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไปเจ็บส่วนอื่นที่ไม่ใช่หน้าท้องนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราโฟกัสผิดจุดนะครับ ไปเล่นลูกกลิ้งเล่นแพลงก์แล้วมันไม่โดนท้องมันไปโดนหลังล่างแสดงว่าเราอาจจะแอ่นหลังหรือเปล่านะครับลองดูเราว่าเราทำถูกต้องไหมนะครับถ้าเราทำถูกต้องนะครับมันก็ทำให้ประสิทธิภาพของการเล่นมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโดนกล้ามเนื้อมากขึ้น แล้วก็สำหรับบางคนนะครับ เล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่า กล้ามท้องไม่ขึ้นสักทีไม่มีซิกแพคสักทีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องไปลองกินอาหารที่ดีขึ้นนะครับเลือกกินอาหารที่ดีขึ้น ลองไปลดของมันของหวานของทอดดูนะครับก็จะช่วยได้ นะครับอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผลแล้วท่านเพื่อนลองลดนะ ถ่ายรูป before after ได้เลย นะครับแล้วก็โปรตีนก็สำคัญนะครับอาหาร5หมู่ก็สำคัญอย่าลืมทานให้ครบทานได้เยอะนะครับแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับรองเพื่อนๆก็จะมีหุ่นดีสุขภาพดีอย่างแน่นอนครับ โอเค ต่อไปวอร์มหลังสักเล็กน้อยเนาะ อันนี้การเป็นการยืดเหยียดนะครับไหล่แล้วก็หลังด้วย ไหลมานิดนึง นะครับ แล้วก็ลงมา เพื่อจะยืดหน้าท้องนะครับ การยืดต่างๆนะครับทำบ่อยได้ยิ่งดีนะครับทำบ่อยได้เลย เพราะว่ามันเป็นการทำให้แบบ กล้ามเนื้อนะครับมันแบบ มีการยืด นะครับ เวลาเรากินอาหารเข้าไปมันก็จะแบบเข้าไปซ่อมแซมได้ดีนะครับ แล้วมันไม่ทำให้เราแบบ ตึงไม่ทำให้กล้ามเนื้อตึงด้วยโอเควอร์มสะบักอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับบางคนบอกว่ายิมปิดนะครับไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับจะมาโทษยิมมันก็ไม่ถูกนะครับยิมก็ส่วนของยิมเราไม่ได้ไปออกกำลังกายที่ยิมก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็ออกกำลังกายที่บ้านได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆ อย่าเอาข้ออ้างมาทำให้เราไม่ดูแลสุขภาพนะครับ ข้ออ้างต่างๆมันก็จะทำให้เราแบบนะครับสุขภาพเราแย่ลงนะครับเพื่อนๆก็ลอง ปรับใช้กันดูเนาะแมนนะครับช่องของ MANFIT ก็จะ มีท่าเกี่ยวกับท่าออกกำลังกายที่บ้านเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองไปหาเลือกดูกันได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ท่านเพื่อนชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แมนด้วยนะครับสำหรับวันนี้แมนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เปียกบ๊ายบาย เปียกบ๊ายบาย บ๊ายบาย